สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งในรายการกสรนิวส์และการสรุปสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญในรอบสัปดาห์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะขอเริ่มต้นด้วยประกาศขอความร่วมมือนายจ้างสถานประกอบกิจการภาคเอกชนกำหนดให้วันที่ 19-20 พฤศจิกายน 2563 และวันที่ 11 ธันวาคม 2563 เป็นวันหยุดกรณีพิเศษค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 กำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ 19 และวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษ และให้เลื่อนวันหยุดชดเชยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติจากเดิมคือวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2563 เป็นวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม 2563 ซึ่งจะทำให้มีวันหยุดราชการต่อเนื่องกัน 4 วัน คือตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายน และวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคม 2563 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนั้น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจึงประกาศขอความร่วมมือนายจ้างสถานประกอบกิจการภาคเอกชนกำหนดให้วันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายน 2563 และวันที่ 11 ธันวาคม 2563 เป็นวันหยุดกรณีพิเศษหรือจัดให้เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปีเพื่อให้ลูกจ้างได้มีวันหยุดต่อเนื่องและสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวทั้งนี้นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างในวันหยุดให้แก่ลูกจ้างด้วยค่ะ สำหรับนายจ้างหรือลูกจ้างท่านใดที่มีข้อสงสัยค่ะสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครทั้ง 10 พื้นที่หรือโทรศัพท์สอบถามสายด่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโทร 1506 กด 3 ค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานในรอบสัปดาห์นี้ค่ะเริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานระหว่างวันที่ 1 ถึง 11 ตุลาคม 2563 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 19 แห่งส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 438 คนส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และลำพูนค่ะประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด3อันดับแรกค่ะคือกิจการการผลิตเช่นการผลิตเครื่องแต่งกายการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับยานยนต์และเครื่องยนต์เป็นต้นกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์และกิจการโรงแรมและภัตตาคารค่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างค่ะมาจากการที่ลูกจ้างฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างโรคระบาดไวรัสโควิด -19 และยอดคำสั่งซื้อลดลงการเกษียณอายุและการขาดทุนสะสมจำนวนมากค่ะ ค่ะในกรณีของการเลิกจ้างค่ะกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบมาได้นะคะเป็นกรณีที่นายจ้างและลูกจ้างสามารถตกลงกันได้เองค่ะติดตามมาได้เป็นเงินจำนวน 10,000 บาทถ้วนค่ะ ต่อไปสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ค่ะจากข้อมูลสถานประกอบกิจการที่มีการแจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานระหว่างวันที่ 1-11 ตุลาคม 2563 ค่ะพบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 190 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 4,765 วันส่งผลกระทบต่อลูกจ้างจำนวน 39,453 คนค่ะโดยแบ่งออกเป็นกรณีที่ 1 ค่ะกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วนมีจำนวน 124 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 3,063 วันมีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 24,668 คนค่ะกรณีที่ 2 ค่ะกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดค่ะมีจำนวน 70 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 1,702 วันมีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 15,337 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้สถานประกอบกิจการหยุดกิจการชั่วคราวค่ะแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะกรณีที่ 1 ค่ะกรณีจำเป็นส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อและขาดทุนสะสมจำนวนมากค่ะกรณีที่ 2 ค่ะกรณีเหตุสุดวิสัยส่วนใหญ่เนื่องจากการระบาดของโรคติดต่อคือโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 สูงสุด 3 อันดับแรกค่ะคือกิจการการผลิตกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์และกิจการค้าส่งและค้าปลีกค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการระยองและพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะจากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 ตุลาคม 2563 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 8 แห่งเกิดเป็นข้อพิพาทแรงงานจำนวน 2 แห่งและมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 3 แห่งค่ะทั้งนี้ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งสิ้น 50 ล้านบาทค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญด้านแรงงานที่น่าสนใจค่ะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน